สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหัวใจสะพายเป้ Channel วันนี้ผมลี่ฟิตาลี่มาเจอกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ และวันนี้นะครับเรามีอาหารของทหารอเมริกันมาให้เพื่อนๆมาดูกันนะครับ ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามหัวใจสะพายเป้ Channel ด้วยนะครับ มาแกะกันเลยเฮ้ยนี่ครับ Meal-Ready-Eat นะฮะนี่ MRE นะครับ รู้สึกว่าข้างหน้าเขาจะเขียนว่าเป็นสปาเกตตี้ไก่นะครับ นี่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 ให้เพื่อนๆดูนี่นี่ Chicken Pesto Pasta เป็นพาสต้าไก่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกันดูนะครับว่าข้างในเป็นยังไง เอาบอกตรงเลยว่าไม่เคยกินมาก่อน แล้วก็ตื่นเต้นมากๆนะครับนี่ฮะระวังมือด้วยนะฮะจริงๆ ถ้านึกภาพว่าเราออกไปสนามรบจริง ๆ นะฮะนี่ นี่ เราอาจจะมีมีดแค่อันเดียวนะครับ ว้าว ให้เพื่อนๆดู เห็นไหมเห็นไหม นี่ ว้าว อันนี้ทิ้งไปนะฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูเนี่ยไม่ใช่ อันนี้ครับคืออยู่ข้างในครับออกมาเป็นอย่างนี้เลยเหมือนหนังสือเลยเนาะ นี่เราแกะมาเลยนะฮะเพื่อนๆ อันนี้เราแกะสดๆเลยนะฮะ ว่ามีอะไรบ้างนะฮะ นี่อันนี้ทิ้งไปก่อนนะฮะ อันนี้แยกไว้ ครับ ฟึมอันนี้น่าจะเป็นตัวอาหารหลักของเรานะครับ อันนี้ อะไรก็ไม่รู้นะฮะ อันนี้ยังไม่รู้เลยฮะฟาบ เดี๋ยวเรามาดูทีละอันเลยดีกว่านะครับ นี่ โอ้ เยอะมากนะครับ ภาษาอังกฤษหมดเลยน้ำตาจะไหลนะครับ <laughs> มีช้อนด้วยนะครับ โอเค ทั้งหมดเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ นี่นี่ให้เพื่อนๆดูนะฮะ เดี๋ยวเราก็ลองมาดูกันว่าแต่ละอย่างไว้ใช้ทำอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับเราเอาของออกมาข้างนอกหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกหมากฝรั่งพวกไม้ขีดนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยมาแกะทีหลังนะครับ เรามาทำอาหารหลักกันก่อนนะครับ อันนี้สำคัญมากๆนะครับ นี่เขาจะมีไว้ให้ด้วยนะฮะ เราทำอย่างนี้ นี่ เขามีก้นของตัวกระดาษไว้ให้ เราก็ต้องพับ แบบเป็นของที่แบบทำดีเนาะ นี่พับก้นมันไว้ นี่นะ ไม่รู้อะไรไว้ข้างนอกข้างใน แต่ว่าอันนี้ต้องพับให้มันเป็นก้นไว้ ได้แหละแค่นี้ นะครับนี่ นะครับ เสร็จแล้วถุงนี้นะครับ ถุงนี้จะเป็นถุงทำความร้อนหรือฮีเตอร์นั่นเองนะฮะ นี่ เราจะต้องฉีกตรงนี้ นี่ ฉีกตรงนี้ แวบ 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 อันนี้ก็ไม่เคยไปรบกับเขานะครับ แต่ว่าก็ ลองสั่งมาดูเพราะว่าอยากกิน <laughs> ว่าเป็นไง ข้างในมีอะไรเหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะอันนี้ เนี่ยข้างในก็เป็นเหมือนกับตัวทำความร้อนนะครับ ซึ่งเราจะต้องใส่น้ำลงไปนะฮะ โอเค เราใส่น้ำไปประมาณครึ่งนี่นะฮะ นี่เขาจะมีเขียนไว้อยู่ จะมี2ช่อง 1 2 3 เนี่ย ประมาณนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราใส่น้ำกันไป ใส่นี่ฮะ กลัวหกเหมือนกันนะเนี่ย นะฮะ แล้วเราก็เอาพาสต้า นี่คือพาสต้านะฮะ ใส่ไปนี้ นี่มันเริ่มแล้ว นะฮะ โอเค เราจะจริงๆเราก็กลัวมันหกเนาะ นี่มันไม่มีซิปล็อกอันนี้ มันก็จะเริ่มร้อนแล้วนะครับเพื่อนๆอันนี้เดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆบอกเลยว่าร้อนมากเลยนะครับตรงนี้นะฮะนี่ให้เพื่อนๆดูว่ามันควันออกมาเลยนะฮะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่าแต่ร้อนมากนะครับตอนนี้ ให้มันอุ่นทำการอุ่นพาสต้าของเราก่อนนะฮะ ช่วงระหว่างที่เรารอพาสต้านะครับ เดี๋ยวเราลองมาแกะอันอื่นดูก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆอันนี้ เป็นอะไรนะครับ อันนี้เป็นอ๋อขนมปัง เฮ้ยกลิ่นมันแปลงๆอ่ะ นี่ขนมปังขนมปัง เดาว่าเอาไว้กินกับพาสต้าหรือกินเปล่าๆก็ได้เขาคงไม่ว่าอะไร <laughs> แต่เราลองกินดูนะ นี่อร่อยเนาะ มันแปลกๆอ่ะแต่มันก็อร่อยอ่ะ กลิ่นมันจะออกประมาณแบบมีเครื่องเทศนิดๆอ่ะมีเหมือนมีพริกไทยอ่ะ ไม่น่าจะเป็นของหวานอันนี้น่าจะเป็นไว้กินกับพาสต้าเราว่า เดี๋ยวเรารอให้พาสต้าเราสุกก่อนแล้วเดี๋ยวเรามากิน ส่วนอันนี้นะครับ อันนี้ ดูจากเขียนแล้ว oatmeal chocolate oatmeal chocolate crunch cookie อ๋อก็เป็นคุกกี้ oatmeal chocolate เดี๋ยวเราแกะดู หน้าตาเป็นงี้ <laughs> ร่วงๆหน่อย ตอนอยู่ในสนามรบคงเลือกไม่ได้ <laughs> แล้วลองชิมดู อร่อย อันนี้เป็นของหวาน ครับ เดี๋ยวเราลองมาดูอันนี้ อันนี้ช้อน อันนี้เพื่อนๆรู้อยู่แล้วเป็นช้อนเนาะ แกะไปเลย เพราะเดี๋ยวเราต้องมากินตัวพาสต้ากันนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ อันนี้เป็น cheese spread with jalapeños นะครับ อันนี้น่าจะเป็นเอาไว้ทานะครับ น่าจะเป็นเอาไว้ทานะครับ อันนี้นะครับจะเป็นที่ทาขนมปัง อ๋อ ก็ไว้กินกับนี้ได้ นี่ไง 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 เดี๋ยวเราลองเอามากินดู นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ ชีสอ่ะ เอาดิ <laughs> สำหรับคนที่ชอบชีสนะครับ นี่ หน้าตามันนะฮะลองกินดู ไม่แย่เนาะ อร่อย อร่อยเลยขนมปังเนี่ยปล่อยกินกันเนี่ยโอเคนะ อร่อยอร่อยอร่อย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เหลืออีกใช่ไหมไม่แกะเหลือนี้เหลือนี้เพื่อนๆ อันนี้มีอะไรบ้าง นี่นะฮะ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย เหมือนจะเป็น กระดาษปะไว้ลองกิน เป็นทิชชู่นะครับ เป็นทิชชู่นะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึง เราแยกก่อน อันนี้ไม้ขีด อันนี้เป็นซอสเกลือ อันนี้น่าจะเป็นเหมือน latex free เดี๋ยวเราลองแกะดู อันนี้น้ำตาลนะครับ อันนี้น้ำตาล อันนี้เกลือนะฮะ อันนี้เครื่องปรุง อันนี้แน่นอน พาราเซตามอล ไม่ใช่ หมากฝรั่ง อันนี้หมากฝรั่งนะครับ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ เหมือนจะเป็นที่โรยอะไรปะ อันนี้ไม่รู้จริง coffee อ๋อ นี่ coffee instant โอ้โห เซียนกาแฟ กินกาแฟขนาดนี้ไม่รู้เรื่องอะไรเรา coffee instant นะ โอเค นี่ก็คือ coffee instant นะครับ อ๋อ โอเค ผมรู้แล้ว เดี๋ยวเราอ่ะ เอา coffee instant นะครับ ใส่ในถุงนี้ แล้วก็ใส่ในไอ้ร้อนๆนี่นะครับ โอ้โห นี่ตื่นเต้นนะครับ ไม่เคยกินมาก่อน อันนี้มี ครบเลย อันนี้ creamer เราเดาว่าน่าเป็นครีมเทียม ครีมเทียม เดี๋ยวเรากินให้หมดเลย ครีมเทียมนั้นเดี๋ยวเราแยกเป็นกลุ่มๆ ครีมเทียมนะครับ coffee แล้วก็ sugar นะครับ นี่นะครับ ปรับ สามอย่างนี้ เดี๋ยวเราก็เอามาใส่ นี่ ส่วนอันนี้เป็นไม้ขีดนะครับ เอาไว้เผาบ้านนะ <laughs> อันนี้เป็นอะไรอ่ะ อันนี้เรา อ๋อ โอเค เป็น napkin โอเค เหมือนกับเป็นทิชชู่เปียกอะ ทิชชู่เปียกนะครับ โอเค ตอนนี้เรา โอ้ ร้อนมากนะครับ ร้อนมากๆนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ร้อนมากๆเลย เดี๋ยวเราให้ดูว่ามันร้อนแค่ไหน ร้อนมากๆนะครับตอนนี้เชื่อว่าอันนี้เราน่าจะพร้อมกินแล้วนี่ร้อนมาก นะครับโอเคในระหว่างนี้นะครับเราก็เอานี้ไปอุ่นต่อเลยนะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นแยม เป็นเหมือนกับพายบลูเบอรี่นี่ฮะเป็นเหมือนเชอร์รี่บลูเบอรี่ cobbler นี่ฮะ โอเคเราก็ไปอุ่นต่อ ใช้ได้ยาวๆ ไอตัวอุ่นเนี่ยให้พี่เขาอุ่นไปยาวๆเราใส่ไป อุ่นไปอุ่นไป อันนี้เรามากินอันนี้กัน อันนี้ครับเดี๋ยวเราจะแกะข้างในดูเลยดีกว่าว่ายังไงนะฮะ หน้าตามัน เป็นอย่างไรนะฮะ โอ้โหสีสันน่ากินมาก <laughs> นี่ เฮ้ยหอม หอมหอม ดูดิ คือหน้าตาเราก็ต้องเข้าใจเราไป อยู่ข้างนอกเอาดอนะเพื่อเอาชีวิตรอดคงไม่ต้องสวยมากนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันนะครับ นี่ นี่ให้เพื่อนๆดู เราก็คลุกหน่อยสินะ คลุกหน่อย เฮ้ยอร่อย อร่อยอร่อยเลย อร่อยจริง อร่อย อร่อยอร่อยอร่อยไม่น่าเชื่อ ให้ดู ไก่เป็นชิ้นๆเลย ตอนนี้ครับวันนี้เราก็ทำสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราลองดูว่ายังไงเนาะ เขาบอกว่าให้แกะตรงนี้เห็นไหม นี่เขาจะมี ที่ที่เราให้แกะอยู่ เราก็ไม่รู้อะไรเลยตอนนี้ นี่ไงเป็นแยมบลูเบอรี่ เป็นเหมือนขนมหวาน นี่เป็นแยม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกินกับอะไรอ่ะ กินขนมปังนั่นแหละเดี๋ยวเราลองชิมรสชาติมันก่อนดีกว่าว่าเป็นยังไง นะครับข้างในก็เป็นเหมือนแยมนี่แหละ ก็เดี๋ยวเราลองชิมรสชาติดูนะฮะ อันนี้ไม่โอเค <laughs> อันนี้มันจะแบบเหมือนยาแก้ไอนิดนึง อันนี้ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่วะจริง แต่ว่าก็เป็นของหวานได้นะครับโอเค นี่ครับเดี๋ยวเราจะทำกาแฟกันนะครับนี่เขามีถุงมาให้นะครับ นี่เดี๋ยวเราใส่กาแฟกันเลยนะครับ โอ้กาแฟคิดดูจะเท่ขนาดไหนนะครับ แต่กลัวมันร่วงไม่ใช่หรอก แต่ว่าเขาฉีกง่ายนะดูดิ ฉีกง่ายแล้วก็ค่อนข้างแข็งแรงแต่ฉีกง่ายแปลกนะ อันนี้เป็นอะไร คาราอ๋อโทษอันนี้เป็นครีมเทียมอ่ะใส่ครีมเทียมไปก่อนก็ได้วะ ใส่ครีมเทียม ใส่ครีมเทียมค่ะ โอเคอันนี้เป็นนี่มาแล้วกาแฟ instant อันนี้ฉีกง่ายเลยเป็นกระดาษ เดี๋ยวเราดูข้างในกันหน้าตาเป็นไงนะ นี่ เฮ้ยโอเคอยู่นะก็เหมือนกาแฟเลย เอ้ยก็ไม่ใช่กาแฟก็เหมือนกาแฟที่บ้านเรานี่แหละนะครับ ใส่ไป ไม่ต้องมีสัดส่วนอะไร ใส่ไป นี่ ครีมเทียมกาแฟนะครับแล้วก็ ชูก้านะครับน้ำตาล ใส่ไปเลย ใส่ไปให้หมดเลย นะครับ ตอนนี้นะครับใส่ไปหมดแล้วครับกาแฟของเรานะครับเดี๋ยวเราใส่น้ำไปนะครับทีนี้เขาจะมีขีดเส้นอยู่นะครับ6ออน8ออนหรือ12ออนนะครับเราเป็นคนชอบกินเข้มข้นอยู่แล้วนะครับเราก็ น้ำ6ออนพอนะฮะ เราต้องดูอย่างนี้ เราดูเส้นเอา น่าจะพอแล้ว ปิดซิปแบ็กนะฮะ เขย่านิดนึงนะฮะ ให้เขา เข้ากันนิดนึงนะฮะ เสร็จแล้วทำยังไงดีฮะกาแฟต้องกินร้อนๆนะฮะนี่ใส่ไป hot bag เหมือนเดิมนะฮะ คือพูดง่าย hot bag เนี่ยทำตั้งแต่ต้นจนจบอะได้ทุกอย่าง ปิดไปครับ ที่เรายังไม่ได้กินนะครับนั่นคือช็อกโกแลต โปรตีนนะครับนี่ drink powder นะครับอันนี้น่าจะเป็นเหมือนกับคล้ายๆโปรตีนสำเร็จรูปที่เป็นแบบ ช็อกโกแลตอะไรประมาณนี้และนี่หมากฝรั่งนะครับโอเคเดี๋ยวเราจัดการเรื่องช็อกโกแลตของเราก่อนนะครับนี่เขามีที่ฉีกให้หมดเลยอ่ะคือคุณง่ายมาก <laughs> เราพกไปกิน ที่ทำงานได้ <laughs> นี่ เฮ้ยมันคือช็อกโกแลตเลยแล้วมันก็คือโปรตีนเลย เห็นไหม นี่ใส่น้ำไป ใส่น้ำใส่น้ำ อันนี้เราบอกตรงเราก็ไม่รู้ว่าใส่น้ำเท่าไหร่นะ ใส่ไปละปิดซิปล็อกนะครับ เขย่าค่ะคุณอ๋อนี่เขามีเส้นน้ำให้โอเคขอโทษ ประมาณนี้เอาใหม่เอาใหม่ ไหนแล้วมันไม่เห็นอะ อ๋อนี่ สนุกสนานกันเลยนะครับเพื่อนๆ อันนี้บอกเลยว่าเราก็ไม่เคยกินเหมือนกันนะครับอันนี้เราได้มานะครับเราก็ต้องมาลองให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับอันนี้ คิดภาพว่าเราอยู่ในสนามรบก็ต้องกินโปรตีนบำรุงมันไป เสร็จแล้ว นี้เรากินกันเลยดีกว่าเพื่อนๆ จริงอยากเทให้เพื่อนๆเห็นนะแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกกินเลยแล้วกันเนาะ อร่อยนะ อร่อยเลย อันนี้อร่อยเลย เป็นเหมือนกับ โกโก้เลยแล้วก็อร่อยอ่ะไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มนะอันนี้ โอเคสุดท้ายนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับได้เพื่อนๆดูนี่หมากฝรั่งนะครับทำไมผมต้องกินเพื่อนๆดู คือเขาละเอียดอ่อนมากนะครับกินแบบทุกอย่างแล้วนะครับ ทีนี้เขาก็เหมือนกับว่าให้แบบ มีอะไรล้างปากนิดนึงนะครับหลังจากของหวานไปแล้วก็เป็นอันนี้หมากฝรั่ง โทษ ให้ง่ายให้ง่าย นี่ หมากฝรั่งนะครับ กิน <laughs> ก็หมากฝรั่งอ่ะ <laughs> ก็โอเคนะครับโดยรวมถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยวจะเหลืออีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ วันนี้กาแฟ นะครับนี่ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ถามว่าต้องกินยังไงฮะเอ้า อยู่ในสนามรบก็ต้องกินอย่างนี้แหละเพื่อนๆดูว่าจะหกไหม เฮ้ยอร่อย <laughs> มันก็เหมือนกับทรีนวันบ้านเราเนาะ คงไม่มีถ้วยไปตอนออกสนามรบแน่นอนนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับยังไงขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่ติดตามรับชมหัวใจสะพายเป้ Channel ของเรานะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวเที่ยวหน้าดูเผื่อมีอาหาร ของทหารประเทศอื่น มาชิมกันนะครับเพื่อนๆแล้วเจอกันสวัสดีครับ